ชื่นชมอาสากู้ภัยของเมืองหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ครับไปช่วยเหลือสุนัขจรจัด
ค่ะ
คือสุนัขจรตัวนี้มันตกลงไปในบ่อโคลนแล้วปรากฏว่าอาสากู้ภัยเขาก็ลงไปช่วยครับแต่ด้วยความ นิสัยของสุนัขจรจัดนะครับมันคงตกใจกลัวหรืออะไรบางอย่างคือระหว่างที่เจ้าหน้าที่ช่วยมันก็หันมากัดหันมางับอยู่ตลอดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่อาสาเองก็เดินหน้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ
หมาน้องหมาตกขี้ตมครับพี่น้องครับรับแจ้งจาก FC ให้มาช่วยครับ หมาตกขี้ตมครับ เราก็ เป็นนักข่าวภาคสนามสะพานบุญจิตอาสา กู้ชีพกู้ภัยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ้าขึ้นมาแล้วลูกมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเร็วเอ้ยช่วยมาช่วยเด้อไม่ได้มาทำร้าย
เห็นไหม
ดูทุลักทุเลมากเลยโอ้
มาช่วยเด้อ มาช่วยเด้อไม่ได้มาทำร้าย
ค่ะ
นี่ฮะก็ช่วยกันอย่างทุลักทุเลครับ นี่เป็นคลิปที่ถูกโพสต์โดยผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ชื่อว่าพี่เอโอเยโอเย <laughs> ชื่อน่ารักเชียว
โอเค
โพสต์คลิปเหตุการณ์ครับขณะที่อาสาสมัครลงไปช่วยเหลือสุนัขที่ตกลงไปในโคลนครับ
ค่ะ
อยู่ในบ่อโคลนไม่สามารถขึ้นมาเองได้ครับเป็นสุนัขเพศเมียท้องแก่อ๋อท้องแก่ด้วย
อื
จมอยู่ในบ่อโคลนครับ
ม ค่ะ
ระหว่างที่เข้าไปช่วยเนี่ยนะครับปรากฏว่าเจ้าสุนัขตัวนี้ก็หันมางับมากัดอาสากู้ภัยเป็นระยะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่อาสาเองก็ยังคงพยายามช่วยเหลือต่อไปอย่างเต็มที่ครับจนสามารถดึงตัวสุนัขขึ้นมาจากโคลนได้สำเร็จครับ แล้วก็ระหว่างที่มันกัดมันงับก็อย่างที่เราได้ยิน ว่ามาช่วยไม่ได้มาทำร้าย
ค่ะ
นะฮะ ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้ต่างก็ชื่นชมครับน้ำใจของอาสานะครับที่แม้กระทั่งตัวเองจะเจ็บตัวเองจะเลอะ แน่นอนครับสภาพแบบนี้มันเลอะเทอะไปหมดครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังกัดฟันช่วยเหลือสุนัขขึ้นมาได้สำเร็จนะครับโดยอาสาสมัครท่านนี้นะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดดังกล่าวพอดีแล้วก็ได้รับแจ้งจากประชาชนครับว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ค่ะ
ก็เลยรีบไปช่วยเหลือครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหลังร้านอาหารตรงเขตเทศบาลเมืองหล่มสักครับเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารครับที่น้องหมาเนี่ยติดอยู่ในบ่อโคลนไม่สามารถขึ้นมาได้เองนะครับตนเองเนี่ยมีแขนขาครบเขาบอกว่ามีแขนขาครบ
ค่ะ อืม
ช่วยได้ก็เลยช่วยครับแล้วยิ่งมารู้ว่าสุนัขกำลังท้องอยู่ด้วยก็ยิ่งสงสารเข้าไปใหญ่ครับแม้ว่าจะเป็นสุนัขจรจัดที่ไม่มีเจ้าของก็ตามแต่ว่าก็ช่วยเหลือขึ้นมาได้อย่างสำเร็จแล้วก็เต็มที่กับภารกิจนี้ครับ
น้องหมาติดอยู่ในโคลน
อืมครับ
แล้วเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนาะผมก็เลยลงไปช่วย
ครับ
ดังภาพที่เห็นนะครับเหตุการณ์คือตอนที่ช่วยขึ้นมาแล้ว
อืม ครับ
น้องเขาก็มีอาการเหมือนกลัวแล้วก็เหมือนจะกัด หลังจากที่ช่วยมาแล้วน้องหมาก็ปลอดภัยดีแต่ทางพวกผมก็โดน น้องหมากัดเข้าที่แขนแต่ก็ได้ทำการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องช่วยชีวิตกันไปนะคะถึงจะโดนน้องหมากัดเนี่ยก็ต้องช่วยให้ถึงที่สุดนะคะ
อืม ใช
แต่ที่สำคัญนี่ขอบคุณคลิปจากคนนี้เลย TikTok นะคะพี่เอโอเยโอเย
่ ครับ ใช่
<laughs> ชื่อน่ารักมาก
นะฮะ ชอบใช่ไหมติดใจชื่อ
ชอบ
ไปตามหน่อยนะที่เอโอเยเนี่ย
ชื่อน่ารัก